วันนี้เรามาถึงข้อสรุปของเจ้าสาวของพระเจ้าละ นะครับ อาจารย์เปาโลเนี่ยได้พูดในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบ ข้อ สิบเอ็ดถึงสิบสอง บอกว่าเหตุการณ์เหล่านี้ได้เกิดขึ้นกับชนชาติอิสราเอลเพื่อจะเตือนสติเตือนพวกเราที่ประสบวาระแห่งยุคเก่าเพื่อจะไม่เป็นเหมือนชนชาติอิสราเอล อย่าคิดว่าตัวเองนะครับเชื่อพระเจ้าแล้วจะรอดนะครับ ต้องพิสูจน์ ใช้ชีวิตทั้งชีวิตของเราพิสูจน์ว่า เราเป็นคนที่รอดแล้วอย่างแท้จริงซึ่งแตกต่างกับชนชาติอิสราเอล ถ้าเราดูนะครับชนชาติอิสราเอลเป็นยังไงครับ ถ้าดูบนกระดาน อิสราเอลเนี่ย เขา มีชีวิตไม่สมกับที่เป็นเจ้าสาวของพระเจ้า เขาเล่นชู้ครับทรยศสามีคือทรยศพระเจ้าไหว้พระลบสองเขาเบื่อฟังพระคำพระเจ้างูไม่ฟังแต่แกะฟังพระคำพระเจ้าอย่างที่สามครับเขาถือศาสนาแต่เปลือกนอกแต่แก่นแท้ศาสนาเขาไม่ยอมรับ อย่างที่สี่ครับเขาเชื่อฟังบรรดาผู้ชนะเท็จแล้วก็บรรดาผู้ผลิตที่เห็นแก่เงิน อย่างที่ห้าครับพระเจ้าให้ไปทางนี้แต่เขาเดินสวนอีกทางหนึ่งเขาเหวี่ยงพระเจ้าทิ้งอย่างที่หกครับเขาไม่เหมือนกับอับราฮัมบิดาแห่งความเชื่อของเขาสามประการ เชื่อพระเจ้าแต่ปาก สองเขาฆ่าพระเยซูคริสต์ไม่เหมือนอับราฮัมที่รอคอยพระเยซูคริสต์และอย่างที่สามครับมีชีวิตที่ปิดพรพรพระเจ้าก็ไม่เอาเป็นพรก็ไม่เอาเขาไม่เหมือนอับราฮัมบิดาของเขาเลยแต่คนที่เป็นเจ้าสาวของพระเจ้าจะต้องตรงข้ามอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นชนชาติอิสราเอลครับจึงถูกถอดจากการเป็นเจ้าสาวของพระเจ้า และในพระคัมภีร์ใหม่ อาจารย์เปาโลได้พูดชัดเจนว่าอิสราเอลถูกถอดจากเป็นเจ้าสาวของพระเจ้า และพระเจ้าตั้งเจ้าสาวคนใหม่ เจ้าสาวคนใหม่นี้ได้มาโดยการไถ่ขององค์พระคริสต์โดยโลหิตอันประเสริฐของพระองค์เพื่อให้เขาเป็นชนชาติปุโรหิตเป็นชนชาติที่บริสุทธิ์ เพื่อเขาจะอยู่ในเส้นทางที่เดินทางเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ เหมือนกับเป็นเจ้าสาวที่กำลังเดินทางไปหาเจ้าบ่าวที่บริสุทธิ์ดังนั้นพวกเรานะครับซึ่งเป็นคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์กลับใจมาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เราจะเป็นส่วนหนึ่งใน เจ้าสาวของพระคริสต์เมื่อคนหนึ่งเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์รับการไถ่จากพระเยซูคริสต์เขาจะเป็นส่วนหนึ่งในพระกายพระคริสต์ ในคริสตจักรซึ่งเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ ไม่ว่าเขาอยู่ตำแหน่งไหนเขาต้องเติบโตเต็มขนาดไพบูลย์ ในตำแหน่งอายุที่เขาเป็นนั้นดังนั้นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณทำไมครับ ก็คือเขารู้มันมีแค่ไหนเขาให้เขาเติบโตเต็มที่เขาก็เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณแล้วครับอย่าหยุดในการเติบโตนะครับ และสิ่งที่ทำให้เราเติบโตได้ ในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบเอ็ดถึงสิบหกพูดชัดเจนนั่นก็คือการกินพระวจนะของพระเจ้าและกินอย่างถูกหลักด้วย อย่าหยุดนิ่ง ในการที่เติบโตทานอาหารฝ่ายวิญญาณคือพระวจนะของพระเจ้า อย่าหยุดในการมีสามัคคีธรรมร่วมกับญาติอื่นในคริสตจักรเพื่อเราจะเจริญขึ้นสู่พระคริสต์ผู้ทรงเป็นศีรษะสำหรับวันนี้รายการชวนลุมนิ่มกับผมอาจารย์นิกรขอลาไปก่อนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน เติบโตนะครับอย่าหยุดนิ่งขอพระเจ้าอวยพรพรครับสวัสดีครับ